จุดหัง
อะไรอ่ะ
โลกบางใบกลัว
ไม่กลัวหรอก
กลัวไหม
ไม่กลัว
เฮ้ลิง
โอ้ลิงจริง
ลิงมี
ๆ ด้วยลิง
ลิงอะไรอ่ะลูกทำไมตัวสีดำอ่ะ
ลิง ลิงอะไรอ่ะ
ทำไมลิงตัวสีดำอะคะหืมอืมต้องลองนะลูกนะ ไม่เล่นก็คือไม่เล่น อย่าไปงั้นกับพ่อมึงมากยาวอ่อน
เฮ้ นี่กินอะไรหางหาง
หางอะไรคะ
สีดำดำ
หางสีดำดำเหรอ อะไรหางสีดำดำคะ
อ๋อลิงหางสีดำดำ
หนู
อ่ารู้จักอีก อะไร
หมี
ใช่
กินอะไรเยอะ
อ๋อ กินไผ่ลูกกินไผ่หมีกินไผ่
กินอะไรเนาะ
มีกินผัก
ไผ่ไม่ผักเอาผักเอาผักเอาผัก ใบไผ่อะ
หูหู
ไม่ใช่หู
ว้าวหูเป็นน้ำ
ฮะ กินอะไรอ่ะ
กินผัก
กินผัก
มะลิกินผักไหม
ไม่ยายไม่ยาย
โอ้ใช่ม้าลายอยู่รู้จักม้าลายด้วยโอ้โหม้าลายกี่ตัว
โอ้ว้าวสวยจังเลย
สวยไหมคะ
โอ้ยสวยด้วย กี่ตัว
สวยใช่ไหม
กินกินอะไร
หมีกินไผ่
ไปกินกัดกัดกัด
ใช่มันกัดงับงับงับเลยเนาะ
ไม่ใช่ไก่
เป็นอะไรคะ
ยา
หูอะไรเนี่ย
เออ
อะไรนะ
เออ
เสือเออรู้จักเสือด้วย กลัวเหรอกลัวกลัวกลัวเสือกูกอดแม่กลัวเสืองำงำงำ อุ้ยกอดแม่กลัวเสือเหรอ
ช้าง
โอ้ยช้างรู้จักช้างด้วยโอ้ว้าวช้าง
ว้าวสวยจังเลย
อืม
สวยจังเลยเหรอคะ
เด็ก
อะไรนะ
เด็ก ต้องเก็บ
อ้ำอร่อยไหม
วันนี้เอ๊ะดูสวนสัตว์
โอ้สวนสัตว์รู้จักสวนสัตว์ด้วย
อันนี้อะไรอ่ะ
ช้าง
ตัวใหญ่เชียนะ อันนี้จะไปดูช้างแบบนี้ไหม
หมี
หมีแพนด้าอามีแพนด้าพูดดิหมีแพนด้าอามีแพนด้าเร็วๆ
อ่ารู้จักอีก